แดงนะแม่งตายใช่ไหม
<laughs> อุ้ย้
โอ
รวดเร็วอะเป็นรวดเร็ว ป๊อปปุ๊บป๊อปปุ๊บป๊อป มันมีไปทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นจะดีอะไรได้เลย นี่คืออะไร
อ๋อนี่ไงเนี่ยกูว่าใช่เหมือนกัน
อ๋อ
คุยแม่เย็ด
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรดีนะ
นี่ไงสัตว์
<laughs> มึงไปไหนอะ
อ่ะ
อันนี้
เอาไหนเอา
<laughs> ยังโง่
ไปมาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว โอ้ยมันจะเร็วเหี้ยอะไรขนาดนั้นล่ะ
มึงลง <laughs> มึงลงมาทำเหี้ย
มึงโคตรเร็วเลยไอ้เหี้ยแม่เย็ดเอ้ย
แรงทะลุนรกอ่ะ โอเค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 สวย เออ เร็วแรงทะลุนรก
นี่คือเหี้ยอะไรนะ
ให้ตกว่ะ อ๋อนี่ไง มันนี่หมุนเวลา
อะไรวะเนี่ย
การเวลา ไม่เคยกลับคืนมา
โบ๊ทเหยียบดิโบ๊ทเหยียบดิ
อ้าว ให้กูเหยียบมาแม่มึงอะ
มึงต้องเหยียบ
อ้าวกูมาเกิดซะนี่เลย แต่จะไกล
รูปนาฬิการูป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  มึงลองไปดิ
ไปไหนต้องให้กูเหยียบเปล่า
เดินไปดิ
เออก็นี่ไงให้กูเหยียบ หรือกูต้องไปด้วยปะ อ๋อไอ้แว่นมันให้มึงไปวาง warp ตรงนู้นไปวาง warp ตรงนู้น แล้วเดี๋ยวมึงเหยียบให้กู
อ๋อเออ
แล้วมึงก็ warp กลับ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ไหม กลับ warp กลับมาดิมึงมี warp เนี่ย warp กลับมาดิ
warp ทำเหี้ยอะไรนี่กู warp นี่ มึงก็กดดิมึงเหยียบสิ
มึงกลับมา
อ้าวมันเน่ ไอ้เหี้ยนี่กูเล่นคนเดียวไหมไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรงง
อันนี้
<laughs>
ดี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 จะได้ผ่านไอ้ชัน
โอ้โห เดินมาเดินมาโอเค
เออมึงรีบหาพ่อ
ไอ้กระโดดหน่อยอ้วนแล้ว
ตึกตึก ดึบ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 เหมือนกบเลยนี่คืออะไร
อ้าวไม่ได้เหยียบเอ้าทำเหี้ยอะไรนะ
ทวนเข็มนาฬิกา
Oh, I don't have a good feeling about this.
คืออะไรให้หลบอ่ะ
Me neither.
What? Hey, you're supposed to calm me down.
เฮ้ยเดี๋ยว
Calm you? This clock is going to slice us into pieces.
ไม่มีเล่นอยู่พี่บวชเล่นด้วยวะ
Okay, if you can't calm me down, please.
เล่นได้ 3 คนวะ อ้าว
ทำอะไรบท
กูตาย
Hey!
อ๋อเมื่อกี้ตายคู่เลยเหรอใช่พี่บวชเฮ้ยไอ้ที่แม่งกลับตัวเหมือนน่ะเหมือน
ไอ้เหี้ยรัดบอสรัดอ้าเฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยกลับเฉยเลยอ้าวไอ้ที่นี่รีบไปตาย
อยู่ตรงกลางไม่ได้ เอ้ามึงจะสนใจกูทำไมล่ะ
โอเคโอเคมันกลับวะเฮ้ยอันนั้นน่ะแน่
เฮ้ย
We're doing really well. Keep this up.
อ๋อต้องรอให้ไอ้
You keep up.
นั่นเลื่อนไปหมด
I'm like a pogo stick here.
เฮ้ย เกือบ
เฮ้ยไอ้บอสจะตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายนะ
อ้าว เออง่ายง่ายง่ายนี่ง่ายอันนี้ง่าย easy บอกเลย <laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้บอสรีบเกิดเร็วรีบเกิด
เกิดอยู่
easy เมื่อไหร่สัตว์
นายโยกหัวนายโยกหัวมาดู
เชี่ยแล้ว
We made it! We made it? Oh my gosh, we made it!
เดี๋ยว
About time.
เชี่ยแล้ว
<laughs> You get it?
Ah.
อันนี้คือเชี่ยเลยเนี่ยอ๋อ
ดึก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 จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน
ไอ้เหี้ยโบอสเร็วๆแม่งมึงมาอย่ามาแหล่งลาวได้พวกขอร้องเลยสัตว์
จังสี่มันต้องถอนเคยฟังแล้ว
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณนะ
อ๋อทำไมมัน
ไอ้น้องน้องงงมาแล้วกูรีบมากจังหวะนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค นี่ เฮ้ย
เอ้ยเก้โอ้ย มาว่ะ
เหี้ยเกือบแล้วกู
กูอยากรู้บอสด่านนี้จะเป็นอะไรวะ
ไม่รู้บอลนาฬิกา
เฮ้ย
เหี้ย
เจ็ดแม่นั่นแหละคือบอส
วิญญาณนก
I don't want to know. I just want to get out of here.
ไอโดนบนโน
Too late for that.
กูก็ไม่รู้มันมือนี่เมย์
เย็ดแม่ ตัวอะไรอ่ะ
ปั๊มมือ
อ้าว ว่าเป็นที่อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ ตาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย จังซี่มันต้องโถ เฮ้ยเดี๋ยว I'm go to
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
อ๋อ
Why isn't this part nice like the other ones?
Entered its
เดี๋ยวนะให้ทำอะไร
Keep your eyes on it!
โอ้โหโอ้โห บอสประจำดอน
เออพุ่งชนเลยไง
โอ้มันชน ต้องดู มันก็ลงมาอย่างนี้
I am freaking out!
Oh my god!
โอ้ my god
Once again, we're running out of real estate.
เอ้ยไอ้บอส
อย่าบอกนะเหลือแต่ตรงกลางเรียบร้อยไอ้เหี้ยแม่งลอกมาแล้ว
ตูม
How do we stop it?
ชิบหายแล้วไปทางไหนอะ
ต้องรอ cutscene Watch out เหี้ยแม่งแหล่งเล้า
นมแม่งโคตรวากอะ
นกกูไอ้เหี้ยมันข้างไอ้สัส ไปจัดการ
เฮ้ย
I wait I got
มงก็ให้
นี่งาวิญญาณนกออก
Okay.
สัตว์นกคลั่ง
We made it.
Nice work, Cody.
นกที่อยู่ในหอนาฬิกามันจะเป็นบ้า ทุกตัวไม่ได้นะ
Come on.
เรารู้แล้วบอสคืออะไรโอเค อุ้ยตรงนี้สวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
บอสยืนนิ่งๆนี่ยืนนิ่ง ขอสักรูปเพื่อนขอสักรูป เฮ้ยนิ่งๆขอนิ่งๆขอนิ่งๆก่อน ไป F12 โอเคไปเพื่อนขอบคุณมากครับ ไปละ
เก็บไว้เป็นความทรงจำ
เก็บไว้เป็นปกคลิป ข้างหลังมันอ๋อกูเลือกไปข้างหลังไม่ได้ด้วย
กินบอลเลยเอาเหี้ยไปไม่ได้เอา
<laughs> เหนื่อยนึงพักก่อน
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
โอ้ย
Oh, look out!
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้ลูกไอ้สัตว์เอ้ยกำแพงซ่า
โอ้ยกำแพงซ่าไอ้โบส
เยี่ยม
เฮ้ยโอ้
จะตายกูตายแม่จะตาย อะไรวะ โอ้ให้กูหลบอยู่9ช่องพ่อ
โอ้ย
เวียนหัววะพูดยังไงรออยู่
โอเคโอเคเราแล้วอยู่แล้วอยู่
โอ้ยไอ้ที่ตัวกูอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
โอ้ช่องเดียวเมื่อกูตายไอ้สัส
ให้กูตายนะ อย่างอะ
โอ้ยอย่างสวย
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
เราขยับได้แสดงว่าเย็ดแม่กำแพงซ่า
ไอ้เหี้ย
What do we do now?
โวลุ่มทู
โอ้ลุง
Maybe this is our way out!
โอ้โอ้โห
ไอ้เหี้ยหลบไหมเนี่ยเจ็บร้อย
โอ้โอ้ไอ้บอสออก
เมาเมา
โอ้ โอ้หลบได้หลบได้หลบได้อยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ผ่านได้ไงวะ
I'm thinking!
Think faster, please!
โอเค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 ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค
เฮ้ยตัวไอ้แว่นไม่ใช่หรอ
โอเค โอเคโอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย อ้าว
อ้าว what ไอ้ธานอสดีดนิ้ว
เอาว่าใช้ skill เหรอ
ไม่ใช่กูที่ไหนบ้าเหี้ยกูใช้ skill ได้ขนาดนี้เลย
What happened? Did you do that, Cody?
What happened
No, I think the clock tower is messing with us.
โอ้โหโหโหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรอะ What อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อะไรนั่นใคร
ให้พังนาฬิกาให้พังนาฬิกา
อ๋อโอเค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  What
I think we're
นาฬิกาจะไม่พังอะกูจะพังก่อนเลย
How do we make it stop?
โอ้โห โอ้โห
สวยสวย
เฮ้ยรถด่วน
โอ้ยเหี้ยนี่มันแรง
มันแรง
ระเบิดตูมสัตว์
ไอ้ไมเคิลเวย์ตั้งมาไว้กัน
ไอ้พวกกับเกมไมเคิลเบย์ชัวร์เลย เหี้ยทุกฉากแม่งมีระเบิดทุกฉากเลย ในทุก chapter มีระเบิดทุกที่เลย
อ้าว
โอ้ยไฟลุก โอ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
Cody? Are you okay? Are you doing this?
มันให้ไปไหน
Yeah! Well, I'm trying my best. I just don't know how long
กระโดดกระโดดไปกระโดดไปกระโดด
All right,
slow motion
I'll make my way over to the clock tower.
กูบอกเลยพุ่มกับไมเคิลเบย์แน่
ว้า
ๆเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงกระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป
โอ้ยไอ้เฮียเอ้ยไปไหนล่ะ ไปทางไหนอะ
เราไปไงต่อ อ้าว
ไปบนเลื่อนต่อดิเลื่อนต่อดิ
กูละ
เออนี่ไงเออ
เออโอเคโอเคถูกแล้วถูกแล้ว
ไปไปไป ตุ้ยเหี้ยไม้ผ่านหัวกู ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยววะ
อ๋อเนี่ย
เลื่อน
เนี่ยเมื่อกี้เออ สุดยอ
โอเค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 
ด
เอาอย่างงี้ไปไหนต่อโอเคไปงั้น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 
ไปนี่ไง วิ่งไปเล ย
Hurry, May! This is getting
โอ้ไปนี
นี่นี่
You're doing great, Cody!
่
I'm almost there!
ไปนี
มึงก็เอาดีๆ
่ โอเค <laughs> ไปไหนต่อ เฮ้ยเลย กระโดดโอ้เย็ดแม่เอ้ยไอ้บอสไอ้สัส <laughs> โอเค อันนี้ไปไหนเนี่ย
อะไรวะ อันนี้นี่นี่นี่
อันนี้คือที่กูโดดมาไอ้โง่เฮ้ยผ่านแล้วเนี่ยไปเลย
เดี๋ยวเดิม ไปไหนอะ
มึงไปได้แค่นี้เหรอ
ไหนอะ มึงหมุนก่อนหมุนก่อนไม่บ้าแล้ว
ไปดิ <laughs> ไม่บ้าแล้วไอ้เหี้ยนะ อลังการจัดเออดิอ๋อนี่ไง
เออนี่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 
กระโดดโอเค
อะไรกูอะ
ตายไง
ตลาดชีประชาติ คำอนพ่อมึงกูไปไง
โอ้ยโบนเล่นคนเดียว
เดี๋ยว
โอ้ยเย็ดเคโคตรเท่เลย <laughs> ไอ้โบนมึงเล่นเกมคุมนะเหี้ย
ต้องหลายตลบต้องหลายตลบ
วิ่งวิ่งไอ้สัสโอ้
หลอด
That's a big explosion!
อ้าว
Different!
วินการเดียมเลวิโอซา
อ้าว
I've had enough of you!
ลอยได้เฉย
Yeah, let's do it, May!
วินการเดียมไงเพื่อนเลวิโอซา
เย็ดเคเย็ดเค
เฮ้ย
ทุกอย่างจะเก่าเหมือนเดิม ว้าว เที่ยงคืน
ด้วยพลัง
แล้วเราออกมาแล้วเลย
โอเค
เฮ้ย
Ah, great teamwork!
เอาว่ะ
Your relationship is now more in sync. Can you feel it? Huh? Tell me you feel it. Come on. Tell me you feel it, huh? Huh? Huh?
เป็นเหี้ยอะไร
Feel stuck.
Hey, are you gonna keep up your end of the bargain, Mr. Book of Truth?
โอ
Uh-huh. Okay, okay.
้
That's the way you wanna go? Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Okay. Yeah. You like it? Yeah. Okay. Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Okay, let's do it!
อ่ะฮะ
หึ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
อ่ะฮะโอเค อย่าบอกนะมันคือเหี้ยเนี่ย
It's working! Our cuckoo
แม่
It's working
clock is working again.
ทำงานได้แล้ว
ไม่ได้บอกแม่แต่มันบอกว่านาฬิกา
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ทำงานแล้ว เออ
อ๋อบอกเออ mom is working เฮ้ย แม่นี่อ๋อเมื่อกี้เรามาอยู่ที่นี่เหรอเนี่ย
This will make Mum happy.
อืม ทำไมมัน แลดูเล็กจังวะ
She likes it when things are on time.
เออที่นู่นแม่งดูอลังการมากเลย เราเข้าไปในเซลล์ของนาฬิกาเลยปะวะไอ้เหี้ยทำขนาดนั้น นาฬิกามีคำเด้าอยู่ด้วยไอ้เหี้ยคำเด้า ลูกทำพังให้ลูกมา
เดา คือคนเหี้ยเลยหำเดา
คำเด้าอุ้ย กลับแล้ว
Letter piece number 1. Numero uno.
โห
Three pieces to go. Are you ready for piece number 2
แล้วมึง ผ่านไอ้นี่เองแล้วเนี่ยไอ้ โบ๊ทอีกเพียบเลย
and lesson number 2? No.
ฮะ
No.
กูถามจริง
Good.
มันได้แค่แผ่นเดียวเอง
What else besides love makes couples stay together?
โหเชี่ย
Yeah, mortgage.
Kids.
หอมจริง
No.
กูบอกเลยคุ้ม
Attraction! Ta-da! It pulls people together.
โอ
We don't need attraction.
้ว้าวสนุกต่อคุณว่าจะจบแล้ว
We're getting divorced.
Ha! That's because you lost it. But don't worry, I'll help you find attraction again.
ถ้าทุกคนที่ฟังอยู่นะฮะ
Ding, ding,
ซื้อเกมนี้มาบอก
ding,
เลยคุ้ม
ding, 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 ding,
ผม
ding,
แต่ว่าเสียเวลาตรงดูไอ้
จริง
ding,
สมุดโง่นี่เต้นเนี่ยไอ้เหี้ย
ding. What are you doing? You don't like it? No. Okay, okay. You're entitled to your own opinion. Ha! Oh, no!
ทิ้งกูงี้เลยเหรอ
โอ้โห
No!